สวัสดีค่ะสิริพรพันไม้นะคะ วันนี้นะคะ เราเตรียมจะส่งลำไยเพชรน้ำเอกนะคะ ต้นที่ทางร้านจะส่งให้นะคะ เป็นต้นจากกิ่งตอนชำลงถุงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าได้รับไปสามารถเอาไปลงปลูกได้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะนี่เห็นไหม เห็นรากไหมคะรากทะลุถุงแล้วนะคะ ตัวนี้คือรากเยอะแข็งแรงพร้อมปลูกแล้วนะคะ ลูกค้าลำไยเพชรน้ำเอกนะคะ ข้อดีของเขานะคะก็คือลูกใหญ่ เมล็ดลีบนะคะ เนื้อเยอะรสชาติหวานนะคะ แล้วก็เนื้อไม่แฉะนะคะ สามารถปลูกได้ทั้งประเทศเลยนะคะ ทั่วประเทศได้เลยนะคะ แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ที่ดินไม่แฉะนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ ของเรามีจำนวนจำกัดค่ะมีไม่เยอะนะคะ ลูกค้าขา นี่ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะว่าผลเขาเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลยข้างล่างนี่เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะรีบทักแชทมาได้เลยค่ะ